ถึงเขาแจกร้อยก็ให้คนหัวคะแนนให้ไปยี่สิบบาทแล้ว
ครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เราเองสาวน้อยเพชรบันแพงเอฟซีช่องทรงชาแนล
คนไปในบ้านสบายคนไปสามสิบคนก็ได้หกร้อยแล้วเนาะ
ครับ เอาหลวงปู่ก็
การสมมติได้หกร้อยไม่ใช่เบอร์เดียวมันต้องหกเบอร์
หลังจากมาถึงวัดแล้วก็
เออ
กำลังฉันยานะครับ ก่อนอาหารนะครับ เดี๋ยวจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะ
สนุกก็ต้องรับ ตั้งรับอย่างเดียวจดชื่อไว้รอเลยใครจะมาเอากูยื่นให้เลยปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ได้แล้วได้แล้ว จดสนุกไอ้คนไม่อยู่กับรถตาเซ่ไปไหน มันไม่เช็คได้มันผู้ใหญ่บ้านเลยบ้านใครบ้านมันเนอะ ไอ้เจ้าก็ใครเป็นใครอยากได้คะแนนใครเอาเมื่อก็ว่าอะไรก็ต้องเอา ถ้าใครโดนขี่พ้นมาของใครแค่นั้นแหละ เมื่อวานนี้เจ๊กอาโทรหาหม่อนดีครับ ขึ้นรถไปว่าเจ๊อาจะไม่โทรมาเลย หม่อนบอกว่าผมกำลังหาเรื่องรถครับเจ๊กอาว่าช่างเขาไม่ไม่ไม่ยอมส่งอะไรเลยโอ้โหว่าไม่ใช่ผู้กับก็นั่นไปแล้ว กับเมียมันก็ ทำเองไงเดี๋ยวผมบอกผู้กับเป็นเด็กไอ้ช่างเขาไม่ยอมให้แบบพ่อค้าไง บอกผู้กับไปถึงยันเขาแล้วซื้อเองแล้ว เดือนหนาเดือนหนา เดือนมิถุนาเออ พฤษภา เสร็จมิถุนาหาเลิกเปิดบอกป่วยหาเลิกให้อยู่นี่ เดือนเดียว พอแกก็เห็นพวกนี้ทำแกก็อายแกกลัวพวกนี้ขี่ปวดกลัวว่างไง
ครับเดี๋ยวจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่ด้วยครับเด้อหลวงปู่
แค่ แล้ว นี่ก็ไม่ค่อยพูดก็ได้พวก พบตรวจพบก็พูดอย่างนั้นละวันนี้มันไม่ตำรวจ พอได้ยินได้ยินเสียงเจ๊กอาคุยกับมอนหวานนี่
เอาถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับเนาะนี่ หลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้ว
เอาเลยยาย วันนี้ฉันเขา
เอามาเด้อปลาเค็ม
ตอนแรกแกงแฟงแล้วพี่บอลแกงมาเราเลยแกงเมื่อกี้
ครับถวายภัตตาหารหลวงปู่ โอ้ถวายภัตตาหารหลวงปู่
สาธุ
สาธุสาธุ
หลวงพ่อปลาสลิดน้องตะไก่เขามาขายสลิดั
คร บได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่ด้วยกันแล้วนะครับเนาะครับเอาโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ
ลองดู ในตู้ไหม
ครับ
ก็ว่ามันไม่ตู้นะลองดู เรากินกับบ้านเจ้าของ เออยังเออ ไอ้หน้ามันแบบมันน้องตะไก่ปลา
มันเป็นบางบางล็อตเนาะบางล็อต
มันเป็นบางบางชุด
ครับเอาได้ถวายแล้วให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารนะครับเนาะ
ผมขอทำเองเนาะ ผมหาเสียงมาถ้าผมเข้าไปได้เป็นสสผมจะหาวิธีกำจัดแมงวีด้วยพี่น้อง มีเยอะ ได้ยังไงมันก็ดีเหมือนกัน ไปรณรงค์กำจัดแมงวีพรุ่งนี้จะไปกี่โมงนะคุณ
ครับเทนใหม่นั่น
หาเสียง
ยังมีมันตอมครับนั่น <laughs> ได้นำใบอะไรใบตำลึงทองนะครับเนาะมาเชียนหัวกันกันครับ
ต้องไปตามบ้านมาผม มาเป่า
อืมครับ
จากสามคะแนนได้อยู่แล้ว
เขาบอกเอาใบตำลึงทองเชียนหัว
ขายไปสื่อไอ้ขายเครื่องไฟฟ้า
เป็นพวก
ที่เหรียญทองอะไร
ลิ้น นะครับแมงวันแมงวีนะครับเนาะจะไม่ตอมมาอย่างนั้นเนาะเอานั่น
มันมาสามคน เสา
<laughs> นั่นเอาเอาเอาโปกหัวเชียนหัว
จาก มันมาอย่างนี้
ครับตำลึงทอง ครับแมงมีเยอะจริงๆครับ
ช่วยมันหาเป่าไปปล่อยมันยังไม่ได้เลย
แมงมีเยอะจริงๆ
แกก็ไม่ขายหรอก เอามาให้ใช่หนีผมใบหนึ่งแล้วใช่หนีผมใบหนึ่ง จำได้ไหม ไปขอตัวได้ผมซื้อให้ใบหนึ่งใส่หนีผมใบหนึ่ง เอาไปถูกไปยิ้มให้ผมมาใหม่ เอากี่ได้กี่ไปซื้อใบหนึ่งเอามาให้ผม ใช่นี่อ่า โอ้ถูกหกเลยใช่นี่ให้ได้เนี่ยคิดดีได้เนี่ย คิดดีผมใบหนึ่ง นี่ถ้าถูกจะให้ยิกนี่ตอนวันที่หนึ่งนี่ ถ้าถูกวันที่หนึ่งจะ หาลูกน้องมาให้ช่วยยกเส้นยิกสองคน มีพวกเดียวกันคือกันมีอยู่สองคน ตรงเอนี่แหละมา กลับใจแล้ว ได้ อันนี้เขาเอาเลยนี่เอาไปแบบบำบัดบำบัดก็ได้เอา
ครับช่วงนี้ก็รอหลวงปู่ฉันภัตตาหารนะครับเนาะ
แต่มีพออยู่ ตรงเอที่วิทยากรแต่
ญาติโยมมาถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับเนาะ
ออกไปจะ ฝากได้เดี๋ยวเรียกว่า ถามเขาว่านี่คือ รับเนี่ย มันเป็นตัวเดียวตัวที่นี้ ไปตัวเดียวตัวที่เฉย อะไรสมัครใจมาอย่างดีตัวเดียวตัวที่เขาก็เจอทุกอาทิตย์ถ้ามึงสมัครใจมาวัดเที่ยวเจอทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์
วันนี้วันนี้วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่แพร่กษา
ถึงวันที่ถามว่ามึงสมัครใจมา
ใหม่นะครับเนาะ
มันไม่ได้
สมุทรปราการครับ
มาตรวจโล
ก็อย่าลืมไป
ชั่วโมงสองชั่วโมง
ให้กำลังใจนะครับ ไปดูไปชมนะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงราอุ๋งอิงนะครับเนาะ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็ยังอยู่นะครับสมุทรปราการนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ยังอยู่สมุทรปราการ
อะไรนี่ไม่ซ้อมนี่
ศูนย์ดับเพลิงศูนย์ดับเพลิงแพร่กษาใหม่นะครับสมุทรปราการ ครับแล้วก็วัน
มันก็ยังมีเห็นรูด้วยนี่
วันพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง เป็นวันแรงงานแห่งชาติเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับนอกก็ ยังอยู่ที่สมุทร นะครับสมุทรปราการ
ของมันเขามีโครงการหาบ่อนตีตลอดแกเคยฟังแกก็หา
นะครับ ปั๊มปตท ปู่เจ้าสมิงไพรนะครับอพระประแดงสมุทรปราการนะครับวันพรุ่งนี้
เอาก็ไปตีนู่นกัน
อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับเนาะ วันที่สองนะครับ
ไม่เป็นไรก็แต่ว่าผมพูดเราพูดถึงความเสียใจถึงหลายถึงพ่อเ
บ่อวินศรีราชา ชลบุรี นะครับแล้วก็มาสระบุรีขอนแก่นยโสธรอุบลเอา วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเป็นวันเดินทางเนาะโอ้ วันที่เจ็ดเป็นวันเดินทางเดินทางเดินทาง จากอุบลมาสารคามเอา
สองทีม แต่ยิงต่อไปตั้งแปดหมู่บ้าน
มีวันว่างหลายวันอยู่เด้ครับเนาะเดือนพฤษภาครับมีวันว่างหลายวันอยู่
พวกหมู่หกหมู่เดียวพันสอง
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไปแค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ